พอได้ยินก็ตีลังกากันมาทันที แต่แล้วเจ้าจระเข้เจ้าเล่ห์ตัวหนึ่ง ได้กลิ่นหอมของโอกาส มันรู้ว่าเสียงกลองเท่ากับอาหาร เลยแอบแฝงมาในฝูงปลาทุกวัน รอจังหวะงับใครสักตัว จนวันหนึ่ง เจ้าหน้าที่สังเกตเห็นว่าปลาหายไปหลายตัว เลยรีบกราบทูลพระราชา พระราชาตรัสว่า ถ้ามันโลภนัก ก็เอาชนักแทงมันเลย วันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่จัดอาหารนั่งเรือมารอ เอาชนักซ่อนไว้เงียบๆ พอเจ้าจระเข้ตัวร้ายโผล่มาแฝงกลุ่มปลา พรวด ชนักเสียบเข้าเต็มกลางหลัง มันร้องลั่น ดิ้นหลุดน้ำหนีไปพร้อมชนักติดหลัง กลับไปถึงถ้ำมันแล้วก็นอนตายอย่างน่าสังเวช เจ้าหน้าที่จัดอาหารสบถไล่ตามหลังไปว่า เฮ้ย ถ้าชอบอะไรก็ไปให้สด เจ้าหลงอาหาร เสียงกลองลวงตา สุดท้ายก็ตายเพราะความโลภเอง พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประกาศสัจธรรม แล้วทรงประชุมชาดก ครั้นจบสัจธรรม ภิกษุกระสันตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล ส่วนพระเจ้าพาราณสีในครั้งนั้นคือเราตถาคตนี้แล จบบริบูรณ์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนิทานชาดกเรื่องต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ